โคตรยิงอ่ะ
ไม่ใช่ผมยิงห้องสมุด
น็อกที่ไหนมันเนี่ยโอ้ยเดินออกก็โดนเลยเนี่ย เฮ้ยอ้าวโดนอีกแล้ว
<laughs> ล้มไม่พัก
ขวาเคหลังเค
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เชียงใหม่แถวนี้วะ ไอพี่บอกเข้าไป ดี พี ไอ เมาส์พี่เท่าไหร่
เจ็ดแปดสอง
โอ้โหเยอะเยอะกว่าสตรีมเมอร์คนนั้นอีก
เมาส์มันปรับได้เจ็ดพันกว่าเลยเหรอ
อืม มาปรับได้แสนสี่อ่ะ
โอ้โหเจ็บ โอ้โหบ้าบอโอ้บ้าบอ
เฮ้ยมันนิ่งจังอ่ะลงต้องหลายจุดอ่ะ
ข้างในแหละชัวร์ๆนี่ตัวหนึ่งมีแค่หน่อยหน้าต่างผมมีลูกซอง
ได้ครับ
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนี่นี่ฟรีนี่ฟรีเข้าไปแล้วไม่ทันละอันนี้อันนี้กันก่อน
เฮ้ยมันก็เอาเรื่องว่ะ
เดี๋ยว
หมดตอนไหนเปล่าวะ
จะบอกเอ้ยเอ้าใครมาวะ มีเปล่าวะดูนะ
ห้องสมุดน็อกนะ
วางควันให้เหรอ
ไม่กินเตยพี่วะเนี่ย ปาไปแล้ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ระวังแถวนี้นะ
นี่แหละ
ข้างหลังมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาฟ้าเห็นอยู่
นี่ไงใช่ด้วยข้างบนจริงด้วย
อ่ะกูบังบังขนาดนี้แล้ว อย่าโดน อย่าโดน
เอายิงกดไว้ให้เอา
มันไม่โผล่เลยพี่มันไปไหนเอาไม่รู้ ไปช่วยฝั่งนู้นก่อนพี่
น้ำยาปะ
ฝั่งนู้นเลือดดาวมาก
ได้ได้ได้ผมเล่นได้อยู่
ไหนไหน
ยิงเลย
ลงไปยังอ่ะ
ลูกก็หมดเองอ่ะ พี่หนึ่งผมลงมาแล้วนะ
ยังอยู่อีกเหรอ
ผมลงแล้วนะ
ลงเลยลงเลย
เอาเลย
ไหนโอ๊ตไปไหนโอ๊ตออกก่อน
<laughs>
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนมันเป็นป้า
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เขาน็อกแล้วไม่ใช่เหรอโคตรยิงอ่ะ
ไม่ใช่ผมยิงห้องสมุด
น็อกที่ไหนมันเนี่ยโอ้ยเดินออกก็โดนเลยเนี่ย
เนี่ยน็อกเนี่ยโอ้
ไหว
ได้เปล่า
อย่างโก้อย่างโก้
อืม
อย่างโก้คนอีสานไหมเนี่ย
สามหมื่นแล้ว
อย่างโก้
ได้หล่อเลย สามหมื่น
รถมาพี่ รถมา
ไปดิบินดิบินดิบินดิ
โอ้ยไม่มียาด้วย
รถมารถมารถมา พี่เก๋ตีนพี่ฝั่งนี้
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปข้างบนก็มีนน เอาเขายิงกูอีก
ลงรูไปลงรูลงรูมา
โอ้โหดูสเต็ปการโยก
เขาล่อนพี่
รูนี้รอดปะวะ
รอดรอดรอด
เออ
กูล้มแล้ว
อ้าวทอน <laughs> ตอน
ตอนตอน
ผมล้าศพเขานั่นนะไม่รู้ใครยิงอ่ะ นอนก่อน
อะไรวะไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยอ้าวโดนอีกแล้วโอ้
<laughs> ล้มไม่พัก
ขวาเคหลังเค
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ยไปอยู่
อย่าฝั่งนี้
โอ้ย
ดึงได้ป่ะดึงได้ป่ะ
ล้มสามแล้วว่ากูอะ
โอ้ยจับกูอีกแล้ว
ไปตรงไหนก็โดนไว้ให้ไม่ให้กูแอบเติมยาหน่อยวะ
บนหัวเราบนหัวเราพี่เค
อ่า
ใครมีผ้าพันแผล
ผมไม่มีนะผมหาอยู่เนี่ย
นี่แหละไอ้ปัตเตอร์จะตาเสือ
นี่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 
สวย
ไอ้หลังมากูล้มอีกแล้ว
โดน <laughs>
อะไรวะ
เฮ้ยเราอีกแล้ว
ดึงเองกูดึงเองกูทางกูทาง
ข้างบนพี่ข้างบน อุ้ยโดนหัวโดนหัว
เจ็บนั่นหนึ่งนั่นหนึ่ง
มีผ้าเป็นแผลป่ะ
ล็อกไว้ล็อกไว้
โดนหัวสองโดนหัวสองนัดอะ
ดึงอ่ะ
เดี๋ยวกูอยู่
โดดหนีโดดหนีลงล่างครับ
โอ้โหตามกูด้วย ไอ้เหี้ยไอ้ก๊อต
อ้าวก็เหรอ อ้าวน็อกอ้าวเรียบร้อย
โอ้
เออ
โหล้มสี่ไม่ตายล้มกันแรกตายเลย
<laughs>
โอ้ตามกูด้วย
มึงไม่แข็งอ่ะ
โอ้โห ล้มสี่รอดอ่ะล้มสี่ไม่เก็บของสบาย
อะไรกันวะ
โอ้ ด้วย ยืนชิวเลยล้มสี่
อยู่เลย
รอดเฉยวะฮะ
ก็เหรอ
ใช่แปดเก้าสาม
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต ไอ้ไอ้ป๊อป
<laughs>
เหมือนแม่งหงุดหงิด
ยังอยู่อีกเหรอ
เฮ้ยเข่าเว้ยเข่าเว้ย ให้ฉันหน่อย
ไม่มีเกาะให้เธอเลยอ่ะ เขานี้พี่
กล่องนี้มียานะ
โอ้ยโอ้ยหลงหน้าไอ้
โอ้ ล้มล้มเจ็ดล้มแปดแล้วปะ
โอ้เลือดรถโอ้
ก้มเก็บยา
ยรถเยอะด้วยโอ้ยรถโอ้ย
โอ้ยไม่ทันด้วย
โอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ผมใช้ชีวิตคุ้มแล้วล่ะห้ารอบเนี่ย
ระเบิดใครเนี่ย ดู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 หัวมันนะเฮ้ยเฮ้ยขวาพี่
ขวาใกล้ อุ้ย
เฮ้ย ยังอยู่อีกขวามาชิด
ไอ้ขวาไม้ตวง
เอ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยอะไรวะโหแม่งพลาดได้ไงวะช็อตง่ายๆ
ตายแล้ว
โคตรกาก
บินมาวะ
โอ้โหพี่เคของจริง
เอ้ย
ขอขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ว่ะ
เล่นอะไรวะขอหน่อย
<laughs> ได้ได้ละ ได้ได้ช็อตละ ล้มเท่าไหร่นะเมื่อกี้นะพี่หนึ่ง
ห้า ห้าถ้วน
มีคา
เอาเลย
ล้มห้ายังรอด
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.